เออทีนี้มันน่าเบื่อมากเลย โอเค สวัสดีทุกคนด้วยมาอยู่กับผมเจล็อกทีวี แล้ววันนี้เรา อะไรก็ช่างเถอะ ซึ่งเอ่อ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะอยากเปิดคลิปที่นี่อะคือที่จริงทุกคนก็ไม่เชื่อผมแล้วทำไม เขาวงกตมันเปลี่ยนไปตอนเนี้ย เฮ้ย เปลี่ยนไปเฮ้ย ซึ่งก็นะ ใช่ตัวละครผมเปลี่ยนจากเบคอนเป็นตัวละครอะไรสักอย่างละ อือฮึ โอเคเราไป cast เกมเราเกมอื่นกันดีกว่า อืม มัน มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ออกเกมไม่ได้ เฮ้ยกูออกเกมไม่ได้กูออกเกมไม่ได้ นี่ ไปดู YouTube ละ